สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ ผมก็จะพา FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่อง YouTube นะครับ ก็มาทำไฟฉุกเฉินนะครับ จาก สบู่นะครับ ก็หน้านี้ หน้าฝนนะครับ ก็ทำให้เมื่อฝนตก ไฟฟ้าของเราก็อาจจะดับได้นะครับ เราสามารถทำแสงสว่างไว้ใช้ฉุกเฉินได้นะครับ ก็อุปกรณ์เราก็จะมีสบู่นะครับ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ cotton bud นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ นี่ครับวิธีการทำนะครับก็ไม่ยากนะครับ เรานำสบู่นะครับ มาตัดนะครับ แล้วก็ทำการตั้งไว้ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการตัด cotton bud นะครับวิธีการตัดนะครับ เราก็จะตัดให้เฉียงนะครับ เป็นปากฉลามลักษณะนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ แทงลงไปในสบู่ได้นะครับ หรือ ก่อน จุดไฟนะครับ เรา นี่ครับ นำ cotton bud เรา ไปจุ่มกับน้ำมันพืชเก่าก่อนนะครับ เพื่อที่จะเป็นเชื้อไฟให้เราก่อนนะครับ นี่ครับเราจิ้มเป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการใช้ไฟแช็กจุดได้เลยนะครับ ก็จะทำให้เรามีแสงสว่างไว้ใช้ยามไฟฟ้าดับนะครับ ครับเมื่อเราจุดไปนะครับ ความร้อนนะครับก็จะ ละลาย น้ำมันของสบู่นะครับออกมานะครับ นะครับก็สามารถเป็นแสงสว่างให้เราใช้งานฉุกเฉินได้นะครับ นี่ครับก็จุดได้ หลายคืนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายท่าน ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับ ก็ ช่วยกันกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชม พร้อมๆกันนะครับ